นั้นก็มาหยุดหน้าประตูห้องพระ เธอใจเต้นแรง รีบเปิดประตูออกดู ไม่มีใคร แต่กลิ่นกำยานแขกกลับลอยโชยออกมาหนักยิ่งกว่าทุกคืน บนพื้นไม้ตรงกลางห้อง มีรอยเท้าดินสีแดงชัดเจน จากทางประตูเดินวนรอบตาฟองสามรอบ แล้วหยุดตรงที่องค์พระพิฆเนศ ใต้ฐานพระมีหยดน้ำมันหอมที่ไม่ควรจะมีอยู่ ในขณะที่เธอพยายามใช้เกลือโปรยเป็นวง เสียงจากข้างหลังกลับดังขึ้นเบาๆ เสียงที่ไม่ใช่ตา เสียงนั้นพูดว่า เมื่อเลือกรับ ข้าย่อมทวงด้วยเลือด เธอหันขวับไปดู แล้วก็เห็นเงา สูงกว่า 2 เมตร มีงูเลื้อยอยู่รอบคอ ยืนก้มหน้าถือดอกไม้แห้ง และถือหัวแพะในมือ ฝนตะโกนสุดเสียง ตื่นสิตา มันจะเอาไปแล้ว แต่ตาฟองยังหลับตา นั่งนิ่ง น้ำตาไหลเงียบๆ เหมือนกำลังยอมรับอะไรบางอย่าง แล้วเงาดำก็ค่อยๆ ยื่นมือออกมาหาฝน มือข้างนั้นเย็นเฉียบ ราวกับโดนลมจากสุสานพัดตลอดเวลา ฝนพยายามล้วมพระที่แขวนคอ แต่สายขาดตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เสียงขลุ่ยแขกดังขึ้นทั่วบ้าน